The Power of Storytelling for Leaders.
พลานุภาพแห่งการเล่าเรื่องกับเฮียวิทย์ ดร.วิทย์ สิทธิเวคิน เล่าเรื่องธุรกิจอย่างไร ให้เข้าไปอยู่ในใจผู้ฟัง ให้การสื่อสารพาคุณบรรลุเป้าหมายในฐานะนักเล่า พนักงาน ผู้บริหาร และผู้นำองค์กร คอร์สออนไลน์เฉพาะการซื้อผ่านพาร์ทเนอร์วณิพกลดราคาไปกว่าครึ่ง คลิกคำอธิบายใต้วิดีโอ
ฮั่นหวางกลับไปตั้งทัพที่สิงหยางรวมทัพได้จนเป็นที่แน่ใจแล้วว่าพร้อมที่จะกลับไปต่อกรกับเซี่ยงหวีอีกครั้งแต่ครั้งนี้กลับสำนึกได้ครับว่าการพ่ายศึกครั้งที่แล้วเป็นเพราะตนนั้นกำเริบใจไม่ใช้หานซิ่นเป็นแม่ทัพแต่ครั้นจะกลับไปง้อมือเปล่าก็จะเสียเชิงเจ้านายครับครั้งนี้เสียทัพก็ไม่เห็นว่าหานซิ่นนั้นจะมาคอยช่วยเหลือตนเหมือนที่หานซิ่นเคยเป็น backup ให้กับจางเหลียงในการเดินทางไปยังเมืองต่างๆแล้วก็มาช่วยได้ทันท่วงทีหรือว่าอาจจะทันท่วงทีนั้นไม่มีหานซิ่นเข้ามาช่วยครับดังนั้นตามคำแนะนำของจางเหลียงหลิวปังจะต้องไปทำให้หานซิ่นเห็นว่าเขายังมีแม่ทัพรายอื่นๆที่ยังพอจะใช้งานได้อีกในหนึ่งก็เป็นการที่จะให้หลิวปังนั้นหาแม่ทัพพอที่จะเป็นตัวล่อเป้าให้เซี่ยงหวีนั้นหันไปสนใจทางอื่นและแม่ทัพที่จะต้องนำมาเป็นฝ่ายเดียวกับหลิวปังนั้นจะต้องเป็นแม่ทัพเก่าของเซี่ยงหวีนั่นเองเพราะว่าหลิวปังทราบดีว่าเซี่ยงหวีนั้นหากผิดใจใครโดยเฉพาะลูกน้องที่แปรพักเนี่ยเขาจะยกไปตีทันทีอย่างไม่รอช้าเขาจึงมองไปที่เผิงเย่และก็อิงปู้ครับโดยในรายของเผิงเย่นั้นยอมสวามิภักดิ์ตั้งแต่ตอนที่เปิดเผิงเฉิงให้หลิวปังเข้าไปง่ายๆนั้นแล้วส่วนของอิงปู้นั้นได้ส่งสุยเหอไปหว่านล้อมจนอิงปู้นั้นกลับเข้ามาอ่อนน้อมต่อหลิวปังหลิวปังสั่งทัพไปรักษาเกาเฉิงและสั่งเผิงเย่คอยตัดทางเสบียงเซี่ยงหวีเมื่อมีโอกาสในศึกครั้งต่อไปตัดภาพไปที่จิ๋วเจียงก่อนหน้านี้ครับหลังจากที่อิงปู้สั่งตัดหัวคณะทูตผู้นำทูตที่ถือหนังสือมาให้กับอิงปู้ของเซี่ยงหวีนั้นตัดหัวไปเรียบร้อยแล้วพวกบ่าวของผู้ถือหนังสือนั้นก็รีบกลับไปรายงานต่อซีฉูป้าหวางเซี่ยงหวีว่าผู้ถือหนังสือถูกตัดหัวไปแล้วแล้วก็ตัวอิงปู้เองก็ไปอ่อนน้อมต่อฮั่นหวางหลิวปังซีฉูป้าหวางได้ฟังแน่นอนว่าโกรธมากครับสั่งตระเตรียมทัพที่จะไปตีจิ่วเจียงฆ่าอิงปู้ให้มันหนำใจแต่ว่าฟันเจิงยกมือห้ามไว้บอกว่าอย่าพึ่งหลงกลครั้งนี้หากท่านยกไปตีอิงปู้นั้นก็ป่วยการเหนื่อยเสียทหารเปล่าๆศึกใหญ่นั้นคือศึกกับหานซิ่นหากทิ้งเมืองไปหานซิ่นยกมาก็จะตั้งรับไว้ไม่ทันขอให้ท่านตั้งฝึกตะแกล้วทหารรักษาเผิงเฉิงเอาไว้ตีได้เมื่อไหร่จึงคืบตีตามไปที่เสียนหยางยึดเป็นเมืองหลวงหัวเมืองที่เสียไปจะกลับคืนสู่ท่านเรียกได้ว่าเข้าตีเมืองหลวงได้ผืนแผ่นดินท่านจงฟังคำข้าเถิดซีชูป้าหวางเห็นด้วยจึง สั่งให้เกณฑ์กองทัพตระเตรียมไว้แล้วก็เรียกกองทัพจากหัวเมืองเข้ามาฝึกหัดฝึกซ้อมให้สันทัดในการรบนั่นเอง ทางด้านฝ่ายของฮั่นหวางหลิวปังนั้นหลังจากที่ได้อิงปู้มาแล้วจึงกระซิบถามจางเหลียงว่าเอาละครั้งนี้ได้อิงปู้มาแล้วไหนล่ะท่านบอกว่าจะให้หานซิ่นมาเป็นแม่ทัพให้เราอีกครั้งจะทำประการใดจางเหลียงจึงบอกว่าการครั้งนี้ท่านอย่าได้วิตกเลยพรุ่งนี้ข้าจะไปเองที่เสียนหยางข้าจะกลับมา นำหานซิ่นกลับมาด้วยขอไปคิดการกับเซียวเหอสักพักหนึ่งก่อนรุ่งเช้าจางเหลียงทูลลาพระเจ้าฮั่นหวางออกจากสิงหยางไปยังเสียนหยางฝ่ายเซียวเหอผู้ซึ่งคอยเป็นแม่บ้านส่งเสบียง backup งานต่างๆให้กับฮั่นหวางตั้งแต่อยู่ที่ปาสู่นั้นบัดนี้มารักษาการอยู่ที่เสียนหยางทราบว่าจางเหลียงมาก็ออกไปรับเข้ามาในตึกนั่งในที่เสมอกันเชิญดื่มสุราแก้กระหายถามว่าท่านเป็นประการใด จางเหลียงถามไปเซียวเหอตอบว่า ตั้งแต่อยู่ที่นี่ก็สุขสงบดีส่วนหานซิ่นนั้นตั้งแต่กลับมาก็บ่นให้พระเจ้าฮั่นหวางว่าใจเบาไม่เชื่อตนแล้วก็ ทำหน้าเหมือนเสียใจนักปิดประตูบ้านไม่ให้ใครเข้าพบข้าไปหาถึง3 ครั้งก็ไม่เคยเห็นหน้าหานซิ่นแม้แต่สักครั้งเดียวถ้าท่านจะพบตัวนั้นข้าคิดว่า คงยากเพราะในใจของหานซิ่นนั้นคงจะอยากให้พระเจ้าฮั่นหวางหลิวปัง มาหาด้วยพระองค์เองแต่เราคิดว่ามันไม่สมควรถ้าให้พระเจ้าฮั่นหวางมานั้นมันผิดธรรมเนียมท่านจะคิดประการใดจึงจะลดทิฏฐิมานะของหานซิ่นไปได้จางเหลียงยิ้มครับหัวเราะเบาๆกระซิบไปที่หูของเซียวเหอเซียวเหอได้ฟังกลของจางเหลียงก็ลุกขึ้นทันทีออกไปทำตามที่จางเหลียงสั่งทุกประการเซียวเหอกระทำการตามที่จางเหลียงกระซิบบอกนั่นคือไปปิดหมายประกาศไปทุกทั่วหัวเมืองแล้วก็นายบ้านต่างๆบอกว่าพระเจ้าฮั่นหวางนั้นยกทัพไปตีเผิงเฉิงพ่ายแพ้ต่อซีฉู่ป้าหวางเสียทแกล้วทหารไปกว่า 300,000 คนซ้ำร้ายซีฉู่ป้าหวางยังจับไทกงกับหลี่โฮเอาไว้ฮั่นหวางจึงยอมจะขึ้นแก่ซีฉู่ป้าหวางหัวเมืองที่ยึดมาได้8 ส่วน 9 ส่วนนั้นก็จะยกคืนให้กับซีฉู่ป้าหวางเป็นผู้ปกครองสิ้นเหมือนเช่นดังเดิมบัดนี้พระเจ้าฮั่นหวางได้ให้จางเหลียงกับขุนนางฝ่ายบัญชีของทางซีฉู่ป้าหวางนั้นไล่มาให้ขึ้นบัญชีชายหญิงชายฉกรรจ์พิการชราให้อุ้มลูกเด็กเล็กแดงเข้ามาทำบัญชีสำมะโนครัวส่งให้กับเซียวเหอถ้าผู้ใดปิดบังเอาไว้จะให้รับโทษอย่างหนักทางด้านของบ้านเซียวเหอก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันครับก็คือมีการจัดให้มีพวก เสมียนที่มีฝีมือประมาณ200คนรวบรวมบัญชีทำการเก็บบันทึกสำมะโนครัวชื่อประชากรเอาไว้อย่างเป็นระบบระเบียบทำงานกันตั้งแต่เช้ายันค่ำครับนายอำเภอทุกอำเภอแจ้งประกาศดังนั้นก็ส่งรีบเรียกเอาชาวบ้านเนี่ยมาทำสำมะโนครัวพวกชาวบ้านได้ฟังดังนั้น ก็คุยกันเป็นทุกข์หนักเข้าไปอีกครับว่าถ้าซีฉูป้าหวางกลับมาปกครองพวกเราหรือจะได้เป็นสุขเหมือนดังเช่นฮั่นหวางปกครองยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังมีพวกครอบครัวที่ลูกหลานเนี่ยเป็นทหารแล้วก็ได้ความดีความชอบขึ้นมาจนอยู่ดีกินสบายแล้วเนี่ยคิดว่าหากซีฉูป้าหวางได้กลับมาปกครองครอบครัวของตนเองนั้นคงจะสิ้นแล้วทุกอย่างที่ได้สั่งสมมาความดีความชอบทางการทหารจะกลับเป็นดาบสองคมเข้ามาตีครอบครัวตนเองนั้นได้รับความเดือดร้อนกันทุกทั่วหัวละแหงครับซีฉูป้าหวางคงจะฆ่าเสียสิ้นเรื่องราวดังนี้ประกาศดังนั้นดังไปถึงบ้านของอดีตแม่ทัพใหญ่หานซิ่นครับหานซิ่นได้ฟังก็พูดกับคนสนิทว่าอย่าเพิ่งตกใจไปเกรงว่าจะเป็นกลของจางเหลียงซะอีกเจ้าจงไปสืบดูให้แน่ชัดก่อนทางด้านของคนสนิทของหานซิ่นไปสืบดูก็บอกว่าเป็นเช่นนั้นจริงแม้แต่บ้านของเซียวเหอนั้นก็ยังทำงานจนดึกจนดื่นทำโอทีกันไม่ได้มีใครได้กลับบ้านกลับช่องเลยขณะนั้นมีผู้ทำบัญชีมาถึงบ้านหานซิ่นในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้นเคาะประตูบอกว่าจะขอเข้าไปทราบจำนวนคนในบ้านของหานซิ่นซะหน่อยในประตูเข้าไปบอกว่าข้าหลวงมาเรียกเอาบัญชีคนในบ้านหานซิ่นจึงบอกให้คนในบ้านเนี่ยไปบอกกับผู้ทำบัญชีว่าท่านหานซิ่นนั้นเป็นแม่ทัพใหญ่ไม่เหมือนขุนนางทั้งหลายทำไมจะต้องมาเรียกเอาคนในบ้านด้วยเล่าคนสนิทของเซียวเหอซิ่งไปด้วยจึงบอกว่าฮั่นหวางนั้นสั่งให้คนทำบัญชีทุกบ้านทุกหลังแม้ว่าตัวท่านอดีตแม่ทัพก็ให้ใส่บัญชีเข้าไปด้วยหานซิ่นจึงบอกว่างั้นก็ไปทำที่อื่นก่อนเถิดแล้วค่อยมาบ้านข้าพรุ่งนี้จะเอาจำนวนคนมาให้ที่บ้านผู้ทำบัญชีจึงยืนยันครับบอกว่าไม่ได้บ้านอื่นนั้นทำหมดสิ้นแล้วท่านอย่าให้ข้าได้รับโทษเลยข้านี่อุตส่าห์ไปทำบ้านอื่นก่อนแล้วก็มาทำบ้านท่านเป็นหลังสุดท้ายแล้วถ้าไม่เร่งรีบนั้นข้าหลวงของซีฉูป้อหวางจะกลับไปรายงานพวกเราจะได้รับโทษกันทั่วหน้าโดยเฉพาะท่านหานซิ่นได้ฟังจึงบ่นครับว่าโหหลิวปังนั้นใจเบายอมแพ้ต่อซีฉูป้าหวางไม่ปรึกษาหารือกับเราก่อนถึงมาดว่าให้มีหนังสือบอกให้เรารู้บ้างก็จะไม่ต้องยกมือให้กับซีฉูป้าหวางดังนั้นเดิมคิดว่าจะให้ฮั่นหวางมาง้อแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็คงจะต้องไปง้อฮั่นหวางแล้วแหละนิ่งดูดายไว้ไม่ได้ ฮั่นซิ่นรุ่งเช้าจึงแต่งตัวถือกระบี่อย่างดีแต่งตัวอย่างเช่น แม่ทัพขึ้นม้าพาทหารแห่ซ้ายขวาหน้าหลังไปเป็นอันมากเมื่อเข้าไปในเสียนหยางคือหานซิ่นเนี่ยออกไปอยู่ประมาณ นอกๆเสียนหยางหน่อยนะครับปลีกตัววิเวกเมื่อเข้าไปในเสียนหยางเนี่ยชาวเมืองเห็นหันซิ่นเข้ามาก็ดีใจครับว่าแม่ทัพใหญ่มาแล้วจะยกไปตีซีฉูป้าหวางพวกเราจะรอดชีวิตกันแล้วหันซิ่นได้ยินดังนั้นแม้ว่าชาวเมืองจะสรรเสริญเขาดังนั้นแต่ว่าเขากลับไม่ดีใจครับเขากลับเห็นว่าเรื่องที่ได้ยินมานั้นเป็นจริงอย่างที่เขาว่าคือฮั่นหวางนั้นยอมแพ้แก่ซีฉูป้าหวางการเดินทัพอืดอาดหน่วยนาฏอย่างเช่นแม่ทัพใหญ่นั้นคงจะไม่ทันการเขาจึงสั่งให้ม้าเร็ววิ่งล่วงไปก่อนที่บ้านเซียวเหอบอกว่าหันซิ่นนั้นกำลังจะไปหาคิดการศึกอันจะไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นแก่ผู้ใดหันซิ่นส่งม้าเร็วไปก่อนครับแม้ว่าจะใกล้ถึงแล้วก็ตามแต่จิตใจนั้นมันร้อนรนยิ่งนักครับเพราะว่าบ้านเมืองที่ตนเองตีมันนั้นมันมากมายเสียเหลือเกินคิดว่าจะยกกลับไปให้กับซีฉูป้าหวางนั้นมันเสียดายยิ่งไปกว่านั้นหากซีฉูป้าหวางเข้ามาครองเสียนหยางได้แล้วชีวิตและครอบครัวของเขาคงจะหาไม่ณที่นั้นม้าเร็วของหานซิ่นเข้าไปพบเซียวเหอบอกว่าหานซิ่นกำลังมาถึงจางเหลียงได้ฟังก็ยิ้มครับกลับเข้าไปซ่อนตัวอยู่หลังม่านเซียวเหอลงไปต้อนรับหานซิ่นถึงนอกบ้านเชิญมานั่งในที่สมควรหานซิ่นเห็นคนทำบัญชีอย่างขมักเขม้นอยู่จริงถึง200ชีวิตก็คิดว่าคงเป็นเรื่องจริงซะแล้วเซียวเหอจึงบอกว่าอ้าวนี่ท่านยังอยู่แล้วนี่ข้าไม่ได้พบเจอหน้าท่านตั้งเป็นเวลาช้านานมีธุระจะไปแห่งใดเล่า หานซิ่นจึงว่าพระเจ้าฮั่นหวางถอดข้าจากแม่ทัพข้าพเจ้าได้ความอัปยศอายแก่ทหารทั้งปวงจึงไม่ได้มาหาท่านเซียวเหอตอบว่า ท่านนี่หรือจะอายคนที่จะอายคือฮั่นหวางต่างหากทำไมท่านจึงว่าเช่นนั้นก็ฮั่นหวางนั้นไม่ฟังคำท่านขืนยกทัพไปตีซีฉูป้าหวางแตกทัพกลับมาคนที่จะอายก็คือฮั่นหวางท่านควรจะเชิดหน้าชูตาได้เสียอีกฮันซินจึงถามว่าซึ่งฮั่นหวางจะยอมยกเมืองให้กับซีฉูป้าหวางแล้วก็ให้ท่านทำบัญชีนั้นมันเป็นจริงประการใดเซียวเหอจึงได้แต่ส่ายหัวบอกว่า มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าบิดากับคู่ชีวิตของพระเจ้าฮั่นหวางนั้นต้องตกเป็นตัวประกัน แล้วก็ครั้งนี้แม้ว่านายทหารยังไม่ยอมจะขอไปทำศึกแต่ขุนนางฝ่ายพลเรือนนั้นก็คิดว่าจะต้องยอมจางเหลียงเองก็ร้อนรนนักคิดว่าจะลาฮั่นหวางหลิวปังนั้นไปอยู่ที่เมืองหานไปหาความสุขส่วนตัวบัดนี้ได้พาเอาขุนนางฝ่ายบัญชีของซีฉูป้าหวางมาด้วยแล้วก็เร่งรัดให้ข้าทำบัญชีข้าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องทำไปตามนั้นฮันซินได้ฟังเซียวเหอคิดก็แค้นเข้าไปใหญ่ครับจึงบอกว่าเสียแรงที่เราเอาชีวิตฝ่าลูกเกาทันไปทำการศึกได้หัวเมืองมาถึง7ส่วน8ส่วนพระเจ้าฮั่นหวางแพ้แค่ครั้งเดียวจะมายกกลับคืนให้กับซีฉูป้าหวางนั้นไม่ควร อันไทกงกับหลี่โฮ่ตกไปอยู่ในมือของเซี่ยงวีนั้นเพราะว่าพระองค์ประมาทเสียเองไม่คิดการให้รอบคอบแต่ถึงการกระนั้นข้าก็ยังรู้ดีว่าทั้งสองพระองค์ที่ถูกจับเป็นตัวประกันนั้นยังมีชีวิตอยู่ดีเพราะว่าที่นั่นยังมีบุคคลที่ชื่อว่าฟั่นเจิงฟั่นเจิงผู้นี้มีสติปัญญาเห็นว่าจะไว้ชีวิตสองพระองค์เอาไว้เพื่อต่อรองกับพระเจ้าฮั่นหวางเราจะคิดอาสาไปทำการศึกกับซีชูป้าหวางทวงเอาไทกงและหวีโฮกลับคืนมาอันหนึ่งสามชิ้นนั้นก็ให้เฉินอยู่รักษาแล้ว ท่านจงเลิกทำบัญชี กระดาษเน่าๆพวกนี้เถิดทิ้งไปเลยอย่าได้ให้ราษฎรต้องเดินทางมาให้เหนื่อยกายเลย จางเหลียงได้ฟังอยู่หลังม่านเดินออกมาตบมืออยู่แผลบแผลบแผลบครับแล้วก็บอกว่าท่านอาสาจะไปทำศึกกับซีฉูป้าหวังเอาไทยกงกรีโฮคืนมานั้นข้าพเจ้าเห็นสมควรอย่างยิ่งแต่ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าเห็นมากับตาว่าซีฉูป้าหวังนั้นมีกำลังมากกลัวว่าท่านจะแตกมาเหมือนครั้งอย่างที่พระเจ้าฮั่นหวางเป็นนะสิคือจางเหลียงแกมายั่วครับงานนี้งานยั่วอย่างเดียวครับหันซินตอบว่าแต่ก่อนนั้นท่านเห็นว่าข้ามีฝีมือไม่ใช่หรือจึงได้ให้ข้าเป็นแม่ทัพแต่ครั้งนี้พระเจ้าฮั่นหวางเสียทีครั้งเดียวท่านกลับมาดูหมิ่นข้าแล้วก็สรรเสริญซีฉูป้าหวางใจข้าพเจ้านั้นเห็นว่าซีฉูป้าหวางเหมือนลูกนกในกำมือจะขยี้เมื่อใดก็ได้เหมือนใจนึก จางเหลียงได้ฟังก็แกล้งยั่วหันซินต่อไปอีกว่าท่านอย่าพึ่งดูหมิ่นพระเจ้าซีฉูป้าหวางเลยที่ข้าพูดไปนี้ไม่ได้เกินจริงข้าพเจ้าเห็นว่าซีฉูป้าหวางนั้นเป็นผู้ไร้เทียมทานอยู่3ประการประการแรกก็คือ มีทหารแล้วก็เมืองขึ้นอยู่เป็นอันมากประการที่2พระเจ้าซีฉูป้าหวางมีหลงจีเป็นทหารเอกมีฝีมือยิ่งนักผู้ใดจะต้านทานก็มิได้ฝีมือทัดเทียมกับซีฉูป้าหวางเลยทีเดียวประการต่อมาคือมีฟั่นเจิงเป็นผู้ที่เป็นกุนซือมีสติปัญญารักษาข้างกายซีฉูป้าหวางเหมือนเทพยดาข้าพเจ้าเห็น3ประการนี้จึงทัดทานท่านไว้ซึ่งท่านจะทำการศึกกับซีฉูป้าหวางนั้นจงให้รอบคอบก่อนที่จะพูดอะไรออกมาหันซินได้ฟังก็โกรธขึ้นไปใหญ่ครับลุกขึ้นร้องกับขุนนางว่าท่านจงฆ่าซะไอ้พวกขุนนางของซีฉูป้าหวางที่มาทำบัญชีแล้วหลงจีกับฟั่นเจิงนั่นก็คงจะตายด้วยฝีมือของข้าถ้าสองคนนี้ไม่ตายจงเชือดคอเราส่วนหัวของเรานั้นท่านจะทำประการใดเอาไปเตะแทนลูกบอลก็ตามแต่ใจท่านเถิดเซี่ยวเหอจึงว่าประเพณีแต่ก่อนนั้นถึงจะเป็นข้าศึกศัตรูกันก็จะไม่สังหารการทูตผู้ที่ทีหนังสือนั้นมันไม่สมควรท่านจะทำการศึกกับซีฉูป้าหวางนั้นจำจะต้องไปเข้าเฝ้าพระเจ้าฮั่นหวางแล้วคิดการสงครามจึงจะชอบ หันซินจึงบอกว่าได้งั้นวันนี้ข้าจะลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้จะกลับมาพากันไปเข้าเฝ้าวันนี้ก็ขึ้นม้ากลับไปครับรุ่งเช้าหันซินจัดแจงทหารทั้งหลายคุมรถที่ทำไว้ณเมืองเสียนหยางได้ 200-300 คันนี่แหละครับ200 คันเนี่ยพาเอาจางเหลียงแล้วก็เซียวเหอไปด้วยเดินทางไป จากเสียนหยางไปยังสิงหยางพอใกล้จะถึงสิงหยางนั้นก็ยังไม่ได้ไปเข้าเฝ้าทันทีครับหันซิ่นนั้นแยกกับจางเหลียงโดยหันซิ่นพาเอาเซียวเหอนั้นอ้อมไปดูชัยภูมิรอบๆทางทิศตะวันออกส่วนทางตะวันตกนั้นทางจางเหลียงเดินทางเข้าไปพบพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปัง พระเจ้าฮั่นหวางถามว่าท่านไปพบเซียวเหอคิดการประการใดจึงจะได้หันซิ่นกลับมาจางเหลียงจึงเล่าความที่ได้ทำกลหลอกให้หันซิ่นนั้นมีใจกลับมาง้อทางด้านของหลิวปังเองให้พระเจ้าฮั่นหวางนั้นฟังทุกประการครับแล้วก็กำชับบอกกับพระเจ้าฮั่นหวางว่าท่านจงแกล้งทำเป็นว่าสรรเสริญซีฉู่ป้าหวางให้หันซิ่นมีความโกรธจึงจะต้องกันกับคำของข้าพเจ้าไม่มีพิรุธใดๆรอจนบ่ายคล้อยหันซิ่นกับเซียวเหอก็มาเข้าเฝ้าพระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังครับพระเจ้าฮั่นหวางเรียกทั้งสองเข้ามาแล้วถามหันซิ่นว่าท่านจากไปตั้งแต่วันนั้นข้าพเจ้าคิดถึงท่านนักไม่รู้ว่าจะเจ็บป่วยประการใดจะไปเยี่ยมก็เป็นกังวลด้วยการศึกเราเองมิได้ฟังคำท่านจึงได้แตกพ่ายมาเช่นนี้และจำใจจะต้องยกเมืองเป็นเมืองขึ้นแก่ซีฉู่ป้าหวังและก็มีคำสั่งให้เร่งทำบัญชีคนเราจึงให้จางเหลียงพาเจ้าพนักงานไปทำบัญชีสำมะโนครัวที่เมืองเสียนหยางท่านอย่าได้น้อยใจเลยหันซิ่นได้ฟังจึงบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าไปอยู่สามชิ้นนั้นข้าพเจ้าป่วยอยู่จึงให้เฉินอยู่อยู่รักษาสามชิ้นตัวข้าพเจ้าถอยมาตั้งอยู่ณแดนเมืองเสียนหยางแจ้งว่าไต้อ๋องจะยอมเป็นเมืองขึ้นแก่ซีฉู่ป้าหวางข้าพเจ้าตกใจจึงรีบมาด้วยคิดว่าแต่ก่อนนั้นที่ข้าพเจ้าชนะศึกหลายครั้งก็ด้วย พึ่งบุญของไต้อ๋องจนได้เมืองขึ้นของซีฉู่ป้าหวางมาถึง7ส่วน8ส่วนกิริยศปรากฏไปทั่วล่าเหตุใดพระองค์จะต้องยกเมืองต่างๆคืนให้กับซีฉู่ป้าหวางเล่าทหารในกองก็ยังไม่เบาบางเหตุใดเสียทีแค่ครั้งเดียวแต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไต้อ๋องจึงคิดถอดใจเช่นนี้การที่ทำมาทั้งหมดจะพังทลายเสียหายไปเสียนี่เล่าข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยฮั่นหวางได้ฟังหันซิ่นว่าก็แกล้งยั่วหันซิ่นต่อไปว่าจริงอยู่ที่ท่านพูดมานั้นกองทัพเราก็ยังเหลืออยู่พร้อมพรักแม้ว่าจะเสียไปมากแต่ก็กลับมาได้เท่าเดิมแต่การที่ข้าพเจ้ายอมเป็นเมืองขึ้นแก่ซีฉู่ป้าหวางนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ท้อใจจากความพ่ายแพ้แต่ข้าพเจ้านั้นท้อใจเพราะว่าเห็นความเข้มแข็งในการสงครามของซีฉู่ป้าหวางต่างหากเล่าข้าพเจ้าเห็นว่ากองทัพของซีฉู่ป้าหวางนั้นเข้มแข็งดังกำแพงเหล็กยากที่จะมีผู้ใดเอาชัยชนะได้อีกทั้งบิดากับภรรยาของข้าก็ตกอยู่ในเงื้อมือเขาจึงจำจะต้องเป็นเมืองขึ้นของเขาเมืองใหญ่อย่างเมืองเจ้าเมืองเยียนเมืองเหลียงเมืองฉีทั้งสี่เมือง ก็เห็นฝีมือซีฉู่ป้าหวางแล้วสิ้นยกเป็นเมืองขึ้นแก่ซีฉู่ป้าหวางไปแล้วไหนล่ะข้าพเจ้าจะมีกำลังใจทำศึกต่อไปเล่าประการหนึ่งซีฉู่ป้าหวางนั้นก็ฝากข้ามามันดูหมิ่นท่านนักบอกว่าแม้จังหารผู้มีความคิดก็พ่ายแพ้แก่ฝีมือของพระองค์หันสิ้นนั้นเล่ายังไม่ทันจะประมือก็หนีกลับไปสามฉินซะแล้วข้าพเจ้าเห็นว่าซีฉู่ป้าหวางนั้นเข้มแข็งนักจึงจะต้องยอมจำใจ
เป็นเมืองขึ้นแก่เขาหันซิ่นได้ฟังก็มีความโกรธขึ้นถึงขีดสุดครับครั้งนี้โกรธจนตาแดงครับส่วนหน้านั้นเขียวจึงบอกว่าไต้อ๋องไปสรรเสริญซีฉู่ป้าหวางน้ำใจข้าพเจ้าไม่กลัวซีฉู่ป้าหวางแม้ว่าจะรบกันแต่ทหารข้าพเจ้าที่ตามมาก็พอจะล่อลวงซีฉู่ป้าหวางได้เจ้าฮั่นหวางได้ฟังก็แอบยิ้มอยู่นิดๆครับลงไปจับเอามือของหันซิ่นแล้วถามว่าแล้วท่านจะทำอย่างไรจึงจะชนะซีฉู่ป้าหวางได้เล่าเราสงสัยนัก หันซิ่นจึงบอกว่าข้าพเจ้าอยู่เสียนหยางนั้นมิได้อยู่ เปล่าๆปี้ๆข้าพเจ้าได้สั่งทำรถที่เป็นรถปืนกลขึ้นมาไว้ถึง200คันเศษแต่ว่าคนน้อยนักจึงทำได้แค่200กว่าแต่ถ้าได้ทหารเพิ่มขึ้นก็จะทำได้สัก 2-3 พันแล้วจะเป็นทัพใหญ่แม้นซีฉู่ป้าหวางมาก็จะยกทัพทำกลศึกพร้อมทั้งรถกลที่ข้าพเจ้าคิดขึ้นใหม่ผสมกับกลศึกที่ข้าพเจ้าได้วางเอาไว้นั้นก็จะล้อมจับเอาซีฉู่ป้าหวางไว้ได้โดยง่ายฮั่นหวางสนใจนะครับว่าทำรถถังรถกลจากไหนมาจึงถามว่าท่านจะทำประการใดหันซิ่นจึงบอกว่ารถของข้าพเจ้ามีหงอนอันนี้จะอ่านตามคำต้นฉบับนะครับจะได้ให้เห็นภาพตามที่ได้บรรยายเอาไว้ หันซิ่นบอกว่ารถข้าพเจ้านั้นมีหงอนทั้งหน้าและท้ายสองข้างนั้นต่อแอกออกไปเทียมด้วยกระบือทั้งสี่ด้านด้านละตัวผูกเป็นกลเม็ดกลับตัวได้ถึงจะหนีก็ว่องไวถึงจะไล่ก็ทันข้างหน้ารถแลท้ายรถมีบิลันผูกหน้าไม้เป็นยนต์ปักอาวุธรายรอบไม่ให้ม้าและคนเข้าใกล้พูดง่ายๆก็คือ ปักพวกหอกพวกสิ่งที่มีคมนั้นเอาไว้รอบเกวียนครับไม่ให้ทหารเข้าไปทำอันตรายแก่ทหารบนเกวียนได้บนเรือนรถนั้นมีหลังคากันร่มแดดกันฝนมีถังน้ำตั้งท้ายรถรถละถังคอยดับเพลิงมีทหารถือเกาทัน4คนทวน2เล่มประจำอยู่ทุกรถรถหนึ่งสู้ทัพม้าได้10ม้าถ้าสู้คนเดินเท้าได้100คนถ้าจะตั้งบัญชิตบิลันติดรถ10รถก็ไว้ช่องม้าทางคน10ศอกมีกลองสัญญาณแก่ทหารบนรถถ้าตีกลองแล้วให้ชักสายยิงยนต์หน้าไม้เกาทันตามสัญญาณถ้าเดินทางไปได้ก็บรรทุกเสบียงได้แม้หยุดลงชักบิลันถึงกันเป็นลูกป้อมแลค่ายแต่ว่าให้พิเคราะห์ดูที่ชัยภูมิก่อนถ้าจะตั้งทัพให้ต้องลักษณะศึกจึงจะมีชัยชนะฝ่ายเดียวถ้าแลที่ซอกเนินเขาทางจำเพาะขอบทัพเดินหน้าจะได้แต่งเป็นกองล่อกองซุ่มสกัดตีถ้าแลเป็นที่ท้องทุ่งทัพม้าจะได้ล้อมสกัดตัดหลังให้ข้าศึกเสียขบวนและที่ราบมิได้มีลุ่มดอนเหมือนที่นอกเมืองสิงหยางนี้ไปทางประมาณ300เส้นข้างทางตะวันออกนั้นชอบทัพรถพูดง่ายๆก็คือแกไปดูชัยภูมิกับซิวเหอมาแล้วก่อนที่จะเข้าสิงหยางพบว่ามีชัยภูมิเป็นที่ราบเหมาะที่จะใช้ทัพรถที่คิดกลศึกเอาไว้แล้วนั้นพระเจ้าฮั่นหวานได้ฟังก็ดีใจครับข้าพเจ้าจะได้แก้แค้นซีฉู่ป้าหวางก็เพราะสติปัญญาท่านนี้แหละแล้วจึงสั่งให้คนนั้นไประดมกันทำ